สวัสดีค่ะ มาพ้อกับคนน้ำพองค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เป็นถนนคนเดินอยู่ในตลาดหนองกุงค่ะสวัสดีเด้อค่ะ พี่น้องชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศค่ะมาพบมาพ้อกับช่องคนน้ำพองคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ยังรอตลาดแลงตลาด อันนี้ก็จะเอิ้นว่าตลาดถนนคนเดินนี่เนาะตา
ครับ
นี่ต้มเนื้อ
ต้มไม่เปียครับ
ต้มเปื่อยๆว่าซั่น
ลาบมีก้อยมีตกมีสันเลยครับผม ต้มไม่เปียครับ
ต้มเปื่อยๆเพิ่นว่าเอาถุงหนึ่งตา
ครับ
ไล่อันไล่สดไปใส่น้อย
ถุงหนึ่งค่ะ YouTube จ้า
นี่ก็ชอบใส่ว่าให้ลูกคนแม่
<laughs> ลง YouTube ค่ะแม่ ถุงหนึ่งค่ะ
จ้าเนี่ยแห่งนั้นแห่งนี้เลยจ้า
เนื้อแห้ง50บ่แม่
ครับ
เอาถุงหนึ่งค่ะ ฝากไว้แน่
บอกรับผิดชอบด้วยนะ
ฝากไว้เด้อจ้ะเดี๋ยวฉันออกมาเอา
จ้าจ้า
เนี่ยต้องบ่ครับ
จ้ะ
เมื่อละจักโล
ร้อยนึงครับ
ขอทานแน่เด้อค่ะหมักฝรั่งหมักสีดาจ้านี่ค่ะ อันนี้ก็จะสิเอิ้นว่าถนนคนเดินค่ะ อยู่ในอำเภอ ถนนคนเดินอยู่ในตลาดหนองกุงอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะ คนกามีแน่อยู่ค่ะ ฝนมันตกหัวจะเศร้ามันจืดมันแฉะพี่น้องค่ะตรงหนทางยังน้ำยังไหลอยู่พุ่นเลย จืดมันแฉะคัน อันนี้เห็ด ฟางเห็ดเฟืองค่ะพี่น้องค่ะ ตั๊กแตน ตลาดนี้เป็นพวกเห็ดพวกหยังสิบ่ค่อยมีค่ะ อาหารตามฤดูกาลสิบ่ค่อยมีเป็นพวกเห็ดพวกหยังสิบ่ค่อยมีดอกค่ะ เพราะมันอยู่ในตลาดสดค่ะพี่น้องค่ะ สิเป็นปูเป็นปลามีอยู่ แต่ว่าเป็นพวกเห็ด
สะดิ่งไหลอยู่ซื่อ
<laughs> เพิ่นบอกปลาว่าอย่าสะดิดสะดิ่งหลายอยู่ซื่อๆว่าเพิ่นบอกปลาเพิ่น
นั่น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 
เพิ่นว่าปลาเพิ่นมันสะดิดสะดิ่งว่าซั่น <laughs> มันมากกล้องสงสัยมันอยากลงอยากออก YouTube เด้นี่ค่ะ
งานกูล่ะ ตาที่ออกโทรทัศน์
ค่ะปลาเผาค่ะ
เจ็ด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 คนที่ว่าของมึง
<laughs>
ออกโทรทัศน์กู
ฝนมันตกมาแต่เช้าคนก็ละก็เริ่มเริ่มออกมาจับจ่ายซื้อของค่ะพี่น้องค่ะ มันอยู่ในตลาดค่ะ แต่ตลาดไม่ใหญ่ปานใดดอกค่ะ ผักนางอ่างไงจืดหลายค่ะพี่น้องมันแฉะมันจืดฝนหัวตะฝนตกหัวตะเศร้า อันนี้สิเป็นพวกย่ำค่ะ พวกยำค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้กุ้งแช่น้ำปลาบ่นี่แม่
แช่ซีอิ๊ว
โอ้กุ้งแช่ซีอิ๊วว่าซั่นค่ะพี่น้อง
แซ่บกว่าน้ำปลามันบ่
เจ้
จ้าบ่เข้มค่ะ
อันนี้จะเป็นพวกเห็ดค่ะเห็ดขม เห็ดขมหอยค่ะ พวกไก่พวกหยังมีเบิดค่ะพี่น้อง พวกเห็ดพวกหยังสิบ่ค่อยมีค่ะตลาดนี่ค่ะอาหารตามฤดูกาลสิบ่ค่อยหลายปานใดค่ะ อาหารสำเร็จก็มีได้ค่ะนี่เป็นป่นเพิ่นตำพร้อมเลยค่ะนี่กำลังตำไปนำขายไปพร้อมสดๆให้เห็นเลยค่ะ ทอดผักลวก ตำแจ่วตำซุปซูแนวเนาะแม่ซุปบักเขือซุปหน่อไม้ ตำใส่แมงดาย่างดีเห็นไหมค่ะ หอมๆเลย ขอทายในอยเด้อจ้า ลวกผักค่ะพี่น้อง คนก็กำลังออกมาจับจ่ายซื้อของค่ะพี่น้องหลังจากฝนตกเศร้าแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะจ๊ะเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ